เปิดเรือนหอคิมเบอร์ลี่ทุ่มกว่า 100 ล้าน คุมงานเองทุกตารางนิ้ว อีกหนึ่งคู่รักที่ชีวิตลงตัวจนกลายเป็นคนที่ตั้งหน้ารอคอยฤกษ์วิวาห์ในปีหน้าสำหรับว่าที่เจ้าสาว คิมเบอร์ลี่แอนโทโวเทมัส และหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ที่วางแผนสร้างครอบครัวด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เริ่มเตรียมพร้อมในการทำเรือนหอ ซึ่งได้เผยถึงเรื่องฤกษ์ว่ายังไม่ได้ลงตัวขนาดนั้น แต่มีวันมาคร่าวๆ 2-3 วันแล้ว ก็ต้องมาเลือกกันว่าวันไหน ซึ่งเป็นปีหน้าแน่นอน และงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไปทีละสเต็ป ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพระหว่างเดินตรวจบ้าน พร้อมกับเขียนแคปชั่น Check Check Dream Home in Progress อวดรูปภาพบ้านระหว่างการก่อสร้างที่เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่าง จนแฟนคลับเห็นแล้วต้องเข้ามาแซว ทางด้านชาวเน็ตต่างบอกว่าอยากดู home tour แล้วค่ะ สวยมากๆค่ะ ทั้งบ้านทั้งเจ้าของบ้านเลยค่ะน้องคิม นี่บ้านหรือคฤหาสน์คะ ใหญ่โตมาก แต่ก็ปลื้มปริ่มไปกับน้องๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่ามองอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดทุกอย่าง พร้อมเผยว่าเธอไม่เคยคิดเลยว่าถ้าแต่งงานจะใส่ชุดแบบไหน ตอนนี้พอได้ดูมันสวยไปหมด อยากใส่ทุกชุดเลย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าเราใส่ชุดแบบไหนสวย และด้านสถานที่อะไรก็ยังไม่ได้เลย แล้วก็มีปรึกษาพี่ๆอย่างพี่เนย มิว กี้ ซึ่งเขาก็มีปัญหาที่ต่างกันออกไป ในส่วนของเพื่อนเจ้าสาวยังไม่ได้คิด เอาตัวเองก่อน ได้ถามคิมว่าพอแต่งเสร็จจะมีลูกเลยไหม ตามประสามนุษย์แม่ คิมก็บอกว่าก็อยากมีแต่ไม่กล้ามี เพราะกลัวว่าพี่หมากรักลูกมากกว่าคิม แต่ว่าให้มีให้ตระกูลแน่นอนค่ะ